ป๋อณัฐวุฒิ ไฟเขียว เอ๋พรทิพย์ เซ็กซี่ได้เต็มที่ ต้องเรียกว่าเป็นสายคลั่งรักและหวงเมียมากค่ะสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจ ที่เจ้าตัวมักจะไม่ชอบใจเวลาที่เอ๋พรทิพย์ลุกขึ้นมาแต่งตัวเซ็กซี่ โชว์หุ่นสุดเป๊ะปัง ล่าสุดเจอป๋อมาร่วมงาน 17 ปีตีท้ายครัว เปิดตัวพิธีกรท่านหนึ่ง บอกว่าเริ่มทำใจได้พร้อมกับไฟเขียวให้เอ๋แต่งตัวโป๊ได้ตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อถามว่าภรรยาสวยขึ้นทุกวันรู้สึกยังไงบ้าง ป๋อก็ตอบว่า ก็ดีครับเหมือนได้ภรรยาใหม่ขึ้นทุกวัน เดี๋ยวนี้ไปหาช่างจากไหนไม่รู้ ทำผมแต่งหน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้เก่ง นับวันหนักข้อขึ้นทุกวันเลย การแต่งตัวเซ็กซี่ ถ้าไม่เซ็กซี่ก็รัดจนเกินไป บางทีไม่รัดก็โป๊เหมือนกัน แต่ก็เข้าใจเป็นความมั่นใจของเขา เหมือนวันหนึ่งเขาเป็นคุณแม่ลูกสอง รูปร่างพังแล้ว แต่มาวันนี้เขากลับมาได้ทำให้เขามั่นใจ เขาพยายามทำได้เราก็ดีใจ สำหรับคำถามที่ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ภรรยาเราทำทุกอย่างแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าตอนแรกไม่ค่อยเห็นด้วย ผมจะรีทัชแหลกเลย คนอาจจะคิดว่าเล่นมุกก็เล่นมุกส่วนหนึ่ง แต่จริงๆผมไม่ค่อยชอบ พูดตรงๆไม่ต้องใส่อะไรขนาดนั้นก็ได้มั้ง แต่พอเรามาฟังเหตุผลดีๆ ความมั่นใจของผู้หญิงมีคุณค่า พอเขาหุ่นดีจะไม่เชิดชูเขาได้ยังไง เราเลยรู้สึกว่าสถาบันครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญ เราก็ต้องเชิดชูเมียไปเลย ชื่นชมเขาไปเลย เอาเลยน้องโป๊ให้เต็มที่ เดี๋ยววันหนึ่งน้องก็เบื่อเองแหละ ไปให้สุดหยุดที่เหนื่อย ก่อนโพสต์เขาก็ให้ผมดูก่อนอยู่แล้ว เพราะผมคือด่านแรก ถ้าเกิดดูแล้วว่าไม่สวยมันแหวกเยอะเกิน มันน่าเกลียด เราก็จะบอกเขาว่าเอารูปอื่นได้ไหม ซึ่งเอ๋ก็บอกว่าสิ่งที่ทำคือการคืนกำไรให้ป๋อ ซึ่งป๋อนะคะก็พูดว่าเห็นด้วยเรื่องนี้ตลอด ภรรยาต้องทำสิ่งนี้แหละ ผู้หญิงห้ามปล่อยเนื้อปล่อยตัวเด็ดขาด ผมพูดในฐานะสามีนะ คุณห้ามปล่อยเนื้อปล่อยตัว ต้องรักษาความมั่นใจของตัวเองเอาไว้ อยู่ยัน 60 ก็ต้องเป็นแบบนั้น สามีไม่ไปไหนหรอก ความรักก็ยังอยู่ ครอบครัวก็แข็งแรง ส่วนทางป๋อเองได้คืนกำไรให้ภรรยา โดยบอกว่าก็ลดหุ่นอยู่เหมือนกัน พยายามดูแลตัวเอง วิ่งวันละ 5 กิโล พยายามออกกำลังกายวันเว้นวันดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ